สวัสดีค่ะ เหล่าซือรักมาเสนอคำศัพท์อีกคำ 冰淇淋冰淇淋ไอศกรีม 今天下午我们一起去吃冰淇淋好吗今天วันนี้下午ตอนบ่าย我们พวกเรา一起ด้วยกัน去ไป吃กิน冰淇淋ไอศกรีม好吗ดีไหม今天下午我们一起去吃冰淇淋好吗บ่ายวันนี้พวกเราไปกินไอศกรีมด้วยกันดีไหม好你想吃什么口味的冰淇淋好ดี你คุณหรือเธอ想คิดหรืออยาก吃กิน什么อะไร口味รสชาติ的ของหรือที่冰淇淋ไอศกรีม好你想吃什么口味的冰淇淋ดี เธออยากกินไอศกรีมรสชาติอะไร我想吃草莓味冰淇淋我ฉันหรือผม想คิดหรืออยาก吃กิน草莓味รสสตรอเบอรี่冰淇淋ไอศกรีม好我想吃草莓味冰淇淋ฉันอยากกินไอศกรีมรสสตรอเบอรี่我想吃芒果味冰淇淋我ฉัน想คิดหรืออยาก吃กิน芒果味รสมะม่วง冰淇淋ไอศกรีม我想吃芒果味冰淇淋ฉันอยากกินไอศกรีมรสมะม่วง好下午我们一起去吃吧好ดี下午ตอนบ่าย我们พวกเรา一起ด้วยกัน去ไป吃กิน吧สิหรือเถอะ好下午我们一起去吃吧ดีตอนบ่ายพวกเราไปกินด้วยกันเถอะ。